ทำไมต้อง TRM TRM หรือ Thailand Reference Material เป็นสารมาตรฐานที่มีความเป็นเนื้อเดียวกัน มีความเสถียร สามารถสอบกลับได้ทางมาตรวิทยา มีใบรับรองพร้อมค่าความไม่แน่นอน และที่สำคัญคือผ่านกระบวนการผลิตตาม ไอ เอส โอ หนึ่งเจ็ดศูนย์สามสี่ TRM แบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มนะคะ ตัวอย่างเช่น กลุ่มที่ หนึ่ง Clinical ก็จะเกี่ยวข้องกับทาง Clinical เช่นการวัดอิเล็กโทรไลต์ใน Human Serum สิ่งแวดล้อมก็จะเกี่ยวข้องกับการวัดปริมาณแก๊ส หรือปริมาณโลหะหนักที่อยู่ในน้ำ กลุ่มที่ สาม ก็คืออาหารก็จะเกี่ยวข้องกับการวัด contaminate contaminant ที่อยู่ในอาหาร เช่น ข้าวนะคะ หรือตัวกุ้งนะคะที่เราส่งออก กลุ่มที่ สี่ ก็จะเกี่ยวข้องกับวัสดุ เช่น monodispersed polystyrene สำหรับการสอบเทียบในการวัดปริมาณของ nanoparticle นะคะ กลุ่มสุดท้ายก็คือ Standard Solution ที่เรารู้จักคุ้นเคยกันก็คือสารละลาย Buffer Solution Electrolyte Conductivity ค่ะ ตัว andrographolide ที่เป็นสารบริสุทธิ์นะคะ ก็จะนำไปใช้ในการสร้างกราฟมาตรฐาน เพื่อที่จะใช้ทดสอบปริมาณสาร andrographolide ที่อยู่ในแคปซูลฟ้าทะลายโจรว่า หนึ่ง แคปซูลมีปริมาณ andrographolide อยู่เท่ากับเท่าไหร่ค่ะสำหรับขวดนี้นะคะจะใช้ในการสอบความใช้ได้ของวิธีของการหาปริมาณโลหะหนักในผงฟ้าทะลายโจร เพื่อให้ห้องปฏิบัติการสามารถตรวจสอบได้ว่าใน หนึ่ง แคปซูลฟ้าทะลายโจรที่เราบริโภคกันไป มีสารโลหะหนักประกอบอยู่ด้วยไหม หรือไม่มี TRM ถูกใช้ในห้องปฏิบัติการทั้งในและต่างประเทศ เพื่อสร้างความแม่นและความน่าเชื่อถือของผลการวัดให้ขึ้นดังมาตรฐานในระดับสากล นี่คืออีกก้าวหนึ่งที่ TRM สามารถใช้ในการยกระดับห้องปฏิบัติการไทยสู่มาตรฐานสากล